ทีมยุโรปนะครับทีมยุโรปสวัสดีนะครับทีมยุโรปครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สู้สู้
มาครับนี่ฮะยุโรปปลอมฮะอยู่แหลมฉบังเองนะฮะ เรียกว่าตามกระแสเลยนะครับ
วันนี้เราเป็นศัตรูกัน
น้องสาวฉัน แต่เธอมาเนี่ยวันนี้ใช่ไหม
ไม่มี
มี
คนขับรถ
นู่น พี่โกบอยอยู่คนละทีมสวัสดีครับโกคิดถึงจังเลย
ยอกยอก มา
อันนี้แท้ไหมฮะ
พูดยังไงจะตบปาก
เฮ้ยนี่อยู่ทีมเดียวกับเรา ดีมากเลยอ่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ
ได้ represent บอกเพื่อนๆไปเพื่อนๆก็ซื้อโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยขอให้เป็นแบรนด์ TaylorMade เขาก็กดซื้อเลย
น้องแจละลูก
ใช่
เหมือนกันเลยค่ะคือทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการป้ายยาที่เกิดจากการใช้จริงใช่
พี่อาร์ตเคยป้ายอะไรกับใครมั้งไหมครับ
ป้ายแล้วฮะเขาไม่หลับฮะปริยาปลอมนะฮะใช่ครับเราบอกป้ายตัวเองเอาหลับเฉยฮะ
ลองสั่งใหม่ดู
ใช่ใช่ใช่ฮะครับถ่ายใครอะถ่ายใครจะมาถ่ายใคร
ถ่ายพี่ไง
ไม่
ถึงพี่มาก
ไม่เห็นแล้วนะอยู่ข้างบนใครมา
คนขับรถ
นั่นแน่คนขับรถนั่นแน่ โอเคเดี๋ยวโกบอยคู่กับผักหวานนะฮะ คนละงานคนละงานฮะโก คนละงาน แล้วก็เดินเข้าไปไม่ได้ นี่แจนแจนคู่ผมครับน่ารักมากโอ้โหทั้งเป็นทั้งตัวเนาะ
น่ารักทั้งตัวค่ะ
โอเค
ทั้งใจค่ะ
อุ้ย
โสดนะคะ
อุ้ย
086
งั้นเดี๋ยวเป็ดก่อนเลยเดี๋ยวปิดก่อนวันนี้งาน Ryder Cup ของ TaylorMade นะครับใครที่ซื้อหัวไม้ของทาง TaylorMade โดยที่ยังไม่เห็นของก่อนนะมีทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปถ้าซื้อเสร็จมีโอกาสได้มาเล่นกอล์ฟด้วยกันที่แหลมฉบังเป็น feel แบบ Ryder Cup ผมต้องยุโรปไปแล้วเพราะผมรอรี่ไม่รอย
ส่วนทางเราก็วิกเตอร์ฮอฟแลนด์
ใช่ค่ะ
หล่อ
ชอบฮอปแลนด์เหรอ
ชอบฮอฟแลนด์
ชอบฮอปแลนด์
อ๋อ
เขาน่ารัก
แต่จริงๆแล้วก็คือชอบดัสตินจอห์นสันแต่ว่าปีนี้เขาไม่ได้เล่นให้ USA
อ๋อ ชอบดัสตินจอห์นสันแปลว่าชอบดีเจ
นี่ภาษาเรียกไม่ใช่คำว่าชอบ
มาสายฮะไม่เป็นไร ถือว่ามันการเตรียมตัวที่ไม่ดี ข้าวกินเยอะไม่ได้แก่แล้ว ผมก็ไม่แกะโกเดี๋ยวตีช็อตแรกแล้วก็เก็บเลย
ตีแบบแกะเนี่ย
ไม่แกะ
ตีแบบไม่แกะ
แล้วก็เอาเข้าตู้ที่บ้านเลย อยากเข้าตู้บ้านพี่มั้ยนะ
เคยไหมเคยไหม
ไม่เอากลัวเหม็นตดอะเมื่อกี้ตดเต็ม
เคยเอาใครเข้าตู้ที่บ้าน
เคยยัดเมียเข้าไปแล้วฮะ
เข้าไหม
มันรอดออกมาได้ฮะ
แปลว่าตัวเขาเล็กมาก
ใช่ฮะ
ก็ออกมาทางแบบไอ้ตรงไปตรงบานพับ
ใช่ นิดเดียวยังออกมาได้แต่มันเป็นก้านมันเป็น 50S ใช่ไหมฮะโก
ของคุณตีไม่ได้อยู่แล้วก้านยัง limited
ใช่ 50S
พี่อาร์ตนะคะไม้ใหม่พลาสติกยังไม่แกะยันก้านยัน grip
โอ้โหตึง
โอ้โหไปแล้วค่ะโอ้
ยอดแบงค์ได้ใจเหมือนเดิมเลยว่ะ
พี่ระยะหลุมมัน310กว่านะพี่
ไกลแฟร์เวย์อ่ะ
ตีไปนู่น
ตายแล้ว
บังเกอร์ซ้าย
บังเกอร์ซ้ายเหรอ
จับ grip แน่นป่ะ
เราแค่ลองเราแค่ลองเราแค่ลองเอาจริงมาตีเอาจริงมาตี
นี่อุ้ย เอาไม้ตัวเองตีได้นะคะ
เนี่ยมาตัวเองตีด้วย
ใช่ไหมพี่
เมื่อกี้ดิ้นเลยไปเชิญค่ะสาวๆ
สวยมาก
โอ้โหแม่งตรงปี๊ดเลย
เจน
เสียงพอเสียงพอ
เสียวไปนิดนึงอ่ะก็ต้องไปลุ้นนะคะว่ามันจะโชคดีหรือเปล่าถ้าโชคดีก็จะอยู่ในแฟร์แวร์
ไม่ค่ะหลุมแรกอะถ้าตีดีมากเดี๋ยวคู่แข่งสงสัย
อันนี้ค่ะลูกที่2แล้วนะคะพี่อาร์ต หลวงพ่อ โอเคโอเคอยู่ค่ะพี่ชอบเข้าป่านี่เอง
เข้ากับพี่ไหม เข้าพี่ไหมฮะเข้ามากับพี่ไหม โอ้สวยครับโก โกบอยพัดเลยครับพัดกี้อะฮะ
มักกี้ค่ะเธอ
ไม่ลงชน <laughs> เดินลงไปมากไม่ได้เจ็บขา
หนูช่วยพยุง
ไอ้นี่ไม่รู้จักพี่ซะละ ไอ้ เอาไปพัดได้พัดกี้เพื่อเสมอ
ใช่ค่ะ
แจนแจนอะ
พี่เจนแจนพัด double เพื่อเสมอ
เอ้ยเหมอครับโกหลุมแรกทำไมให้ที่เรา double ป่ะก็จะ
พี่อาร์ตไง
ฮะ
มากับพี่อาร์ต
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เอาเขาเมื่อกี้เขาเปลี่ยนไง
อ้าวงั้นพี่โดนเลยทั้งนั้นอ่ะเพราะเราโบกี้
โดนแล้วล่ะใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวนี่ทางนี้ปลดผมแล้วไง นี่จักรพรรดิโบกี้ลงแล้ว
อ๋อโอเคงั้นเราเปลี่ยนคู่คือผักเจอพี่เพื่อเสมอโกเพื่อเสมอโกเพื่อเสมอโอ้ย สายไปสายไปสายไปโอเค
หาคนไป drop ด้วย
ดี
สวยหลวงพ่อ
พาไปหน่อยหลวงพี่
พาไปก่อนไอ้ เจนจานตีหมุดแดงเหรอทำไมตีหมุดแดงอ่ะเจนจานฝีมือก็ดีตีหมุดแดงได้ไงเนี่ย รอเข้ามา รอเข้ามาโอเคช็อตหนึ่งตกน้ำนะครับหวานช็อตที่3ปึ๊บโอ้สวย โอ้โห
โอ้โหแม่งจะหมด
3 on นี่เอาเหมือนเดิมฮะเอาเหมือนกันนะฮะ โอ้โหนี่
ไป
on อยู่โก on อยู่ เอ๊ะ
อ๋ออุบาทขนาดนั้น
โห on อุบาท
ลูกนี้โคตรยากเล่นไงครับ
ปลายทางมันไหลขวาอยู่แล้วอะแต่มันก็ขวาไม่เยอะขนาดนั้นปะแค่นี้ปลายทางขวาเยอะไหม
ค่ะ นี่นะคะลูกพี่อาร์ตอยู่นี่ต้องข้ามสันเนินไป ช็อตนี้ต้องสวดมนต์นิดนึง ต้องสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์โอ้โห
ปล่อยไปแล้วภาวนาได้เท่านี้
เหมือนจะเบาลูกพี่
ลงพยันนะผัก
ค่ะ
ลงพยันนะทุกคน
ครับทราบดีทราบดีอะไรนะ
ลงพยัน เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย มองด้านหน้าเนาะ
แม่จะโว้ย
สวย สวยครับโก
เว้ย
TaylorMade ทั้งตัวยกเว้นแว่นใช่ไหม อ๋อโทษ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 อ๋อโอเคโอเค เหนียวเกิน
เยี่ยมครับ
หนังเหรอคะ
ควีน
อุ้ย
นี่หลุมไปหลุมห้า
หลุม5พา 4ผู้นำของเรานะครับจากหลุมเมื่อกี้เขาได้เบอร์ดี้ไป
ป่ะ
แตกจริงหนูว่าอยู่ในบนเนินอะ เฮ้ยเด้งออกมาอันนี้ดี
โอ้ยโชคดี
โอเค
อยากจะตีกอล์ฟเห็นสองคนนี้ตีกอล์ฟแล้วรู้สึกอยากจะตีอีกรอบเพราะว่ามีความรู้สึกว่า นี่คือแบบอย่างของผู้หญิงที่ตีกอล์ฟที่แบบเอาจริงเอาจัง
เขาถึงไม่ได้เจอผมบ่อยฮะ
แต่
เพราะผมเน้นกึ่มกึ่ม สวย
โอ้โหเฮ้ย
ดีดีไว้ นี่ฮะกองเราทุนต่ำนะให้แคดดี้มาถ่ายให้นะครับทีนี้ภาพจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณนุ้ยนะฮะตอนนี้นะครับรอดูเลยครับภาพ Ryder Cup ของเรา เยี่ยมผัก พี่ตายผมนี่พี่ตาย แคดดี้เก็บเลย พอบอกให้ถ่ายแค่ตีก็ถ่ายตีอย่างเดียวคุยเคยไม่ถ่ายนะพี่นุ้ยนะ
เฮ้ยทางนี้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 โอเคโอเคได้
นี่เห็นไหมพี่นุ้ย เขาเรียกว่าใหญ่อำมาตย์แห่งแหลมฉบังผมไม่ชอบมีทีมงานพอมีทีมงานแล้วมันจะไม่ได้ feel นี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
เห็นป่ะเห็นป่ะรู้สึกว่า ทีมงานจะเป๊ะ
อ่า
มันไม่เลียว
นี่เร็วกว่าเยอะ
แคดดี้เป็นช่างภาพซะแล้ว
เมื่อกี้ผักตีไปซ้ายพี่อาร์ตก็เลยแบบเอ้ยอยากถ่ายใกล้ๆกันก็เลยตีไปอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ คิดไปเองป่ะ
ฮะ
คิดไปเองป่ะ
เปล่าพี่อยากอยู่ใกล้หนูดิ
ไม่หรอก เราไม่ได้หรอก
ไม่มีค่ะ
ต่อไปไหนไม่จอ ไป
พี่ก็แกล้งแพ้หนูหน่อย พี่จะเอาชนะผู้หญิงจริงเหรอ หนูเป็นผู้หญิงหนูใส่กระโปรงนะ
คนเดียวที่แพ้ให้คือเมียเท่านั้น
นี่แน่
ไม่ดูด้วยเดินเดิน
ไม่ดูด้วยเดินก่อน
ล้อหลังชิบหาย
เดินไปเลย
เดินแอคเลย
ดิ
<laughs> เดินแอคเลย
สวย
เยี่ยมครับ
เก่งมาก
โอ้โหแม่งเก่งชิบเป่ง
ชน เอาไปคนละครึ่งคะแนนค่ะ
มาก เยี่ยม
เสิร์ฟไปแรงๆ ดีดี ดี โอ้โหสุดยอด อีเกิลเหรอ
อีเกิล
บ้าไปแล้วแม่งโคตรเก่งเลย
มาก ยอมชนะดิเกิลยอมเก็บถุงเลยเลิกละ
เฮ้ย
อีก10 หลุมเอง
ดูหน้าพี่ดิ
ดู คุณพ่อเรานะคะไม่ถูกกับแดด เป็นไงล่ะซีดเลย
เล่งไปไหนอ่ะ
ไปหมดขาว
โอ้โหเป๊ะว่ะ
อุ้ยไม่น่าบอกเลยอะ
นายจะดีปะ
โอ้นี่เดินมาเช็คเลยอ่ะเนี่ยดีสิ
เนาะ
ถ้าพี่นุ้ยถือให้ถือกล้องให้ดีอยู่แล้ว ลงไม่เอานะ ไม่เล่นกันแบบนั้นนะ
ไม่ลงหรอกพี่ช่วงนี้ชิปไม่ดีเลย
โอ้โห
ไม่ลงหรอกพี่ช่วงนี้ชิปไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ยอด
โอ้
แม่งโคตรสุดยอด
เบอร์ดี้
สุดยอด เห็นกะแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเพิ่งพูดแป๊บ
โคตรเหรอ
สามพันไม่เอานะคะ
พัดเดียวเพื่อยัน
แต่ระยะนี้ระยะแบบซ้อมทุกวันอยู่แล้วว่าพี่อาร์ต
ไฟฮิว
ให้แล้วค่ะ
มันลงนะ
อยู่ไปต้นไม้ไปถนนแล้ว
ไปถนนแล้ว
ถนนนู่น
ยากมากวันนี้แบบปักธงโหดเวอร์
เต็ม เต็ม เต็ม
ชนะอีกแล้ว
ไปเล่นไทยแอลเนาะอย่ามาเล่นกูเลย
ไทยแอลนี่หนูดูตารางสกอร์ง่ายมากเลยนะ นับจากข้างล่างอะ เลื่อนลงมาสุด
สวัสดีครับ เอาให้ตายเลยเหรอ ฮะ เอาให้ตายเลยเหรอ เอาให้ตายได้เลยเหรอ
นี่กำลังใจพัดเบอร์ดี้ใกล้ๆกัน
ตัวตึงจริง
เขาไม่ยอมกันนะคะไปดูพัตเบอร์ดี้กันค่ะ
เด็กโก้
ลงเพื่อชนะอีกแล้ว
ต้อง
ใช่
สวยมาก ลูกนี้คือแบบ
หลุมนี้พร้อมไหม เราไม่พร้อม
ได้ค่ะ
อุ้ยเด้งหนนอย่าเข้าไปลึกๆอย่าเข้าไปลึกๆตกลงอย่าหรือให้เข้าไป โอ้เอาเข้าไปดิอย่าเข้าไปหาย ไม่ทนไม่ไหว
ลงอีกแล้วนะ
แม่งโอ้โหชิบหาย
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
เดี๋ยวอีกนิดนึง
เป๊ะ
พัดลงเพื่อชนค่ะ
วันไหนนะวันไหนนะ โอ้โห
ลูกมันไม่ดิ้นไปไหนนะ
วายเธอตังถ่ายด้วย
ลงลงลง พัดนี้ค่ะ เพื่อบีบโกบอยก่อน
ไปเรียนนวดมาหรือไง
สวย เฮ้ยเบา
เฮ้ย เนี่ย
ก็ต้องลงนะ ลงชนะแซนนะหลุมเนี้ย
มัวแต่ขายฮะ
ขวาหลุมหนึ่งทางขึ้น
หลุมสุดท้ายใช่ไหม โอเค
รูปสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับ แพ้น้องผักอย่างราบคาบผักนี่โดนเท่าไหร่อยู่เนี่ย
เรียกได้ว่ามีเสมอหลุมเดียว
โอเค
เฮ้ยได้อยู่นะ
เป็นวงบอยพิษณุแล้วตอนนี้กู เป็น Ryder Cup ของ TaylorMade ที่สนุกมากนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่สวยงามจากพี่นุ้ยที่ถ่ายให้ของพี่นุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ แพ้ผักหวานอย่างราบคาบ เพราะว่า แน่จริงเดี๋ยวเจอกันตอนกลางวันนะฮะ เจอกันตอนคืน กลางวันเจอแดดเล่นไม่เป็นเลย <laughs> นักกอล์ฟเล่นคืนนะครับ แต่สนุกมากครับ ยังไงก็ฝากแบรนด์ TaylorMade ด้วยแล้วกัน ใครที่ชื่นชอบนะฮะ ใครที่ไม่เคยลองก็มาลอง จะบอกว่าดีทั้งหมดก็เดี๋ยวหาว่าอวยแบรนด์ตัวเองกันอีก เอาเป็นว่ามาลองก่อน ชอบก็ค่อยซื้อ ชอบก็ค่อยว่ากัน
พัดเบอร์ดี้นะครับ
ทุกกล้องรบกวนจับจ้องค่ะ
ถ้าพี่พัดลงให้ปลดหมดเลย
พูดเองนะพูดเองนะ
ถ้าพี่พัดลงให้ปลดหมดเลยปลดหมดเลยปลดหมดเลย
พูด